สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมต้นฮักกกอกนะครับ เช้าวันนี้นะครับก็ จะพามารับชมนะ ความสวยงามนะครับ ของเช้าวันนี้กันก่อนเลยนะครับ เนื่องจากว่า เช้านี้นะครับก็มีหมอก ลงหนามากเลยนะครับ ในเช้าของวันนี้นะครับ แล้วก็เรามาทักทายในเช้าวัน ศุกร์นะครับ เช้าวันศุกร์นะครับ ที่ 16 นะครับ เป็นวันเสี่ยงโชค นะครับ วันนี้นะครับ ทุกคนก็มารอเสี่ยงลุ้นโชคกันได้นะครับณวันนี้นะครับ ดูความสวยงามของเช้าวันนี้กันก่อนเลยนะครับ
เมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ ขณะนี้เวลานะ 6:02 น.นะครับ
นี่นะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 6:02 น.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ รอบๆบริเวณนะครับ หมู่บ้านยูทูบเบอร์เรานะครับ ในขณะนี้นะครับ ครับ นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับหนึ่งท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมในช่องต้นฮักกกอกเลยนะครับ นี่นะครับ ก็หมอกหนามากเลยนะครับ ในขณะนี้นะครับ นะครับผม หมอกหนามากเลยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศในตอนเช้านะครับ
เช้าก็เจอพระยาหมอกนะครับพระยาหมอกนะครับ ทะเลหมอกนะครับ พื้นที่บ้านกกอก
หมอก หนามากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็ไม่เห็นแม้แต่ภูผายนก็ไม่เห็นนะครับ ในขณะนี้นะครับ นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในตอนเช้าๆนะครับ ซึ่ง ดูสวยงามนะครับ นี่นะครับก็เป็นความสวยงามนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ บริเวณหน้าองค์ปู่ณตอนนี้นะครับ
นะครับก็การถ่ายทอดก็ได้รับอุปสรรคนะครับ จากเสียงนะครับเพราะว่าไลฟ์สดไปก็เหลือ
นี่นะครับ เป็นบรรยากาศที่ดูสวยงามณขณะนี้นะครับ
พวกคุณน้อยนานานะครับสวัสดียามเช้าครับ
นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกได้นะครับ นะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ดูโฆษณาให้ต้นฮักกกอกด้วยนะครับ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับต้นฮักกกอกนะครับ นี่นะครับ ก็สวยงามมากเลยนะครับ ในตอนเช้านะครับ นี่นะครับหมอกลงหนามากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก่อนที่พระจะมาบิณฑบาตก็มาดูความสวยงามของ หมอกกันก่อนเลยนะครับ มาดูความสวยงามของหมอกกันก่อนเลยนะครับ
ครับช่วงนี้ก็รอนะครับ
นี่นะครับ
มารับบิณฑบาตนะครับ
นี่ครับพ่อฟื้นนะครับก็มารอ พระมาบิณฑบาตกันนะครับผมนะครับผมนี่นะครับก็ เป็นร้านแม่คำใสนะครับแม่คำใสเรานะครับแล้วก็ นี่ร้านเป็นร้านพ่อ ร้านพี่ช่างพงนะครับ นี่ก็ร้านพี่หนูนานะครับร้านพี่หนูนานะครับ และนี่ก็เป็นร้านถัดไปก็เป็นร้าน แม่ดานะครับแม่ดากกอกนะครับ แล้วก็ เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ตอนนี้นะครับก็ดูสวยงามมากเลยนะครับณเวลานี้นะครับ แล้วหมอกก็ลงหนาด้วยนะครับตอนเช้านะครับ เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ แล้วก็ไปดู นี่นะครับ ไปอีกนิดนึงนะครับตอนนี้นะครับ ไปเลยนะครับไปเลยขออนุญาตนะครับ แล้วก็พี่เสือพาไปนะครับพี่เสือพาไปนะครับที่เห็นไกลๆนู่นนะครับ ที่เห็นไกลๆนั้นคือพี่เสือพาไปนะครับก็ตื่นมาแต่เช้านะครับเพื่อที่จะมาใส่บาตรกันในตอนเช้านี้นะครับ นี่นะครับพี่เสือพาไปก็จะมาใส่บาตรตอนเช้าด้วยนะครับ
ตอนนี้พระยังไม่ตีระฆังนะครับ ต้นพระตีระฆังหรือยังอ่ะ
น่าจะยังนะครับ ผมไม่แน่ใจครับเพราะผมวันนี้ผมตื่นสาย
ต้นตื่นสายจำไม่ได้เหมือนกันใช่ไหม
นี่นะครับก็พี่เสือพาไปก็มาแล้วนะครับในตอนนี้นะครับ
หมอกเยอะจริงๆครับวันนี้หมอกหนามาก
วันนี้หมอกเยอะมากเลยนะครับหมอกนะครับ เป็นบรรยากาศในตอนเช้าที่ดู จะ สวยงามนะครับในตอนนี้นะครับ
สวัสดีคุณอัธยุทธนะครับ
นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องสักครู่นะครับ
สั่งชามาได้พี ลูทีแซ น้ำสมุนไพร
นะครับ
ขวดละ20
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเป็นบรรยากาศสวยงามนะครับของ ท้องทุ่งนะครับเป็นความสวยงามของท้องทุ่งและ สายหมอกนะครับในตอนนี้นะครับ
ติดต่อได้ครับ ใช้เบอร์ไลน์เดียวกันหมดเลยนะผม
ผมและเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยครับผมเพื่อเป็นการ
นี่นะครับสั่งชาพีนะฮะ ทีมแซนะฮะ
สร้างรายได้
ขวดละ20
ให้กับต้นฮักกกอกด้วยนะครับก็จะถือว่าเป็น
แน่นอนนะ
พระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่สละเวลามา
เยอะจังเลย
ดูโฆษณาแล้วก็ สละ เวลาเข้ามาแวะเวียนเข้ามารับชมกันนะครับ
ไปยืน
ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็อย่าลืมนะครับ ท่านใด FC ท่านใดนะครับที่ต้องการสั่งผลิตภัณฑ์ ชา มาดิพีทนะครับ หรือ ผลิตภัณฑ์ของรูทีนแซดนะครับ
นะครับ
แล้วก็กาแฟกกอกนะครับผมก็ โทรเข้าไป ใน ไลน์หรือเบอร์โทรศัพท์หรือ ท่านใดต้องการรายละเอียดเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ทั้ง3ผลิตภัณฑ์นี้นะครับก็ไปดูไลฟ์สดย้อนหลังได้นะครับเพราะว่าจะมีรายละเอียดบอกอยู่ณตรงนั้นนะครับก็
เบอร์โทรก็ได้นะ
ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่
0เดี๋ยวนะนึกก่อนว่าแป๊บนึงนะ
เข้ามารับชมแล้วก็
085562580นะฮะโทรนะฮะ 08556258
ขอขอบคุณนะครับที่ FC นะครับ ไปสั่งผลิตภัณฑ์ของ3แบรนด์นี้นะครับเนื่องจากว่าจะเป็นการสร้างรายได้ให้กับต้นฮักกกอกและลุงด้วยนะครับ ผม นะครับเหมือนกับว่า เมื่อสั่งเข้าไปแล้วนะครับก็
มากเลยนะ
บอกว่าสั่งผ่านทางช่องต้นฮักกกอกนะครับเพื่อ
มองไม่เห็น
ต้นฮักกกอกนั้นจะได้มีรายได้นะครับ
อันนี้นะครับ
นะครับผม
พี่เสือทำน้ำ ชาเขียว ญี่ปุ่นนะครับ พี่เสือมีเพื่อนไป
นะครับแล้วก็
ญี่ปุ่นมาแล้วก็
คลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับ
เป็นชาเขียวญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ
ลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
นี่ก็เลยทำ
แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับต้นฮักกกอกด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่เข้ามาในช่อง
วันนี้ยังไม่มีเจ้าภาพนะครับชามนี้ยังไม่มีเจ้าภาพ
ต้นฮักกกอกนะครับขอบคุณนะครับ
พี่เสือทำใส่ปกติของตัวเองนะ อย่าลืมนะครับท่านใดที่ต้องการสั่งชามาริพีชนะครับหนึ่งถึงแซดไว้มั่งมีนะครับ ติดต่อเรื่องให้รำให้นะครับผมแล้วก็สั่งน้ำสมุนไพรนะครับติดต่อผ่านเสือพาไปนะ เมื่อวานมีติดต่อมาจะให้ใส่บาตรเสือเลย
จากคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ จากช่อง
เมื่อวานที่เสืออ่านไม่ทันนะครับ
ต้นฮักกกอกครับสวัสดีครับ
เมื่อวาน
และขออนุญาตลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ